ตกลงมึงโง่หรือมึงบ้ากันแน่วะ รู้ทั้งรู้ว่าตำรวจกำลังตามล่าอยู่สึกโผล่หัวไปข้างนอกอีก
ก็ผมมีธุระจะต้องสะสางนี่พี่พรุ่งนี้เราก็ต้องเพ่นกันแล้วถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วจะทำตอนไหน
นี่ก็อีกเรื่อง ยื่นฎีกาอะไรของมึงตอนนี้มึงเป็นโจรเว้ยมึงจะใส่ใจเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลทำไมวะทำไม มึงคิดมึงจะเอาชนะวิมลได้เหรอโจรฟ้องตำรวจเนี่ยนะ
พี่ แต่เราเป็นตำรวจมาก่อนนะ ถึงยังไงเราก็ต้องเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายบ้างสิพี่
ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ห้าวมึงแหกขี้ตาดูสภาพมือกูตอนนี้ถ้ากฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์จริงเราจะเป็นแบบนี้เหรอ มึงมันเหยียบเรือสองแคม คิดอะไรไม่เข้าเรื่อง
ใจเย็นๆนะเพื่อน มึงก็เคยเหยียบเรือสองแคมมาก่อนไม่ใช่เหรอ มึงจำได้ไหม ตอนที่มึงเป็นนักโทษ มึงก็เกี่ยงจะเป็นโจร ตอนที่มึงเป็นโจร มึงก็เกี่ยงนู่นเกี่ยงนี่
มึงกลับไปนอนพักให้หมอ กูไม่อยากเตะคนป่วย
พูดงี้ก็สวยเลย
พี่ฉันพามาหย่าศึกไม่ได้พามาก่อศึก
เออ กูลืม เอาวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปจากที่นี่แล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันเถอะ
ไม่ได้เว้ย ยังไงก็ต้องคุยให้รู้เรื่องวันนี้
ทำไมวะ
มึงก็ลองถามมันดูดิ
มึงมีอะไรนักหนา
ผมคุยกับทนายแล้วพี่ผมต้องไปสืบหาพยานที่
มันจะไปโพไซงามแต่กูจะไปพระการกูมีคนรู้จักอยู่ที่นู่น มีที่กินที่อยู่ให้กับพวกเรา
มันก็แก้ปัญหาง่าย
ยังไงเหรอพี่
ๆแยกวง ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ต่างคนต่างมีเหตุผล มึงจะบังคับใจกันทำไมวะ จริงไหม ไอ้นี่แม่งก็อยากปล้นไปด้วยขึ้นศาลไปด้วย มึงก็อยากจะปล้นไปด้วยล้างแค้นไปด้วย ส่วนกู ก็ปล้นมั่งไม่ปล้นมั่ง ต่างคนต่างใจ
แต่เราสาบานว่าจะไม่ทิ้งกันไม่ใช่เหรอพี่
มันก็แค่คำสาบาน มึงก็ไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันตัวพวกมึงก็ไม่ได้ติดกัน ต่างคนต่างไปเว้ย แยกย้าย ไปนอน